อะไรวะน็อต
เขียง
อะไร
เราให้มายำเนื้อมั้งไอ้เหี้ย
ทำไมมึงไม่เอาเขียงพลาสติกกันมาวะ
โอ้มึงหงอถึงว่า ถ่ายรูปกูจังเลยไอ้สัตว์ บาร์บีคิวไม่ต้องแดกทิ้งแม่งไอ้เหี้ย
ไหนก็ไหนแล้ว
โอ้โหถึงว่าไอ้เหี้ย
ถ้าเขียงอ่อนมันจะสับ
มึงแบกเขียงมาทำเหี้ยอะไรน็อตฮะ
เอายำเนื้อ
ยำเนื้อไอ้เหี้ย
ไม่ว่าถ้าจ่าร้องไห้เลย
ไอ้สัตว์กูไอ้เหี้ยถุง
ถ่ายไปตั้งแต่เมื่อไหร่
ไม่รู้กูถึงว่าทำไมถุงกู
ตอนมันมาขี้ในห้องน้ำ
ความรู้สึกเป็นไงครับ แบกเขียง
กูไม่ได้เอาถุงใส่กระเป๋ามา กูเลี้ยงของไว้หมดแล้ว
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เขายัดน้ำเรื่องของเรื่องคือเขายัดน้ำแล้วคราวนี้น้ำมันไม่ลง
เปล่า หาน้ำ
ยัดน้ำสองขวดแล้วน้ำมันไม่ลงมันก็แบบไอ้เหี้ยทำไมกระเป๋ากูมันหนักกว่าเดิมวะไอ้เหี้ยต่อหันมาเขียง เอาเขียงเอาเหี้ยอะไรยัดเข้าไปเต็มเลย
โอ้โห หน้าหนังหี
แต่เลยกะให้มึงไปเซอร์ไพรส์ข้างบนนะเนี่ย
แล้วต้องยัดกลับด้วยไอ้เหี้ย
ไม่ได้ด้วยนะป้าโอ้โห
เออไหนๆไหนๆแล้วเอาเถอะ
ถึงว่าทำไมมันทอหลังดักดักดักไอ้เหี้ย โอ้โห
เอาพักก่อนพักเหนื่อย แหมสุดยอดเลยน็อตลูกนิดแบกเขียงไอ้สัส
เนี่ยลูกหาบของจริง
โหนี่นี่ดูน้ำหนักเขาเป็นไง
ทิ้งเตาแล้วนู่นเอาบาร์บีคิวไปด้วยไม่เอาแล้ว
นี่ลุงดูลุงกับใส่รองเท้า พวกมึงเนี่ยไปซื้อมาทำไมแพงๆดูนี่เขาใส่ช้างดาวก็เดินได้นะลุงเนาะ
ครับลุงเอาไปด้วย
ลุงเดี๋ยวผมให้เบียร์ขวดหนึงอ่ะ นี่มันก็จะถึงแล้ว
หนทางต่อไป
โอ้โห
<sighs>
ไม่เขาเดิน